ว่าแล้วเชียวครับว่าไว้ใจไม่ได้จริงๆสำหรับเขมรนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ประชุม RBC แม้จะอยู่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ก็ตามนะครับตกลงที่จะเก็บทุ่นระเบิดกับไทยนะครับเพื่อมนุษยธรรมมันว่าอย่างนั้นนะครับล่าสุดนี่มันวางระเบิดอีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมของใหม่ครับของใหม่โผล่มาอีกแล้วนะครับแล้วก็มีกองกำลัง BHQ เนี่ยนะครับมาซุ่มนะฝั่งทหารไทยด้วยนะครับลักษณะก็เหมือนเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง GBC มันก็แหกหมดแหละมันก็ละเมิดหมดแหละก็ไม่รู้จะประชุมกับมันหาหอกอะไรเนี่ยนะครับข้อมูลล่าสุดจากกองทัพภาคที่2เนี่ยบอกว่า ตอน 4 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับทหารฝ่ายไทยได้ตรวจพบฝ่ายกัมพูชาประมาณ 2-3 นายคาดว่าจะเป็นหน่วย BHQ เนี่ยนะครับเนื่องจากมีการสวมหมวกทรงแฟสสีดำและได้กระทำการดักซุ่มตรวจการฝ่ายไทยที่บริเวณทิศตะวันตกของเนิน 350 ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งจะอยู่ห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการเข้ามา ทางฝั่งไทยประมาณ 100 เมตรขณะเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่หน่วย ได้ตรวจพบทุ่นระเบิด PMN 2 บริเวณจุดที่พบทหารกัมพูชาดักซุ่มจำนวน1ทุ่นจึงได้ใช้เครื่องตรวจทุ่นตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดแล้วก็ได้ทำเครื่องหมายเพื่อรอรับการสนับสนุนตรวจค้นทุ่นระเบิดเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับมัน คือเข้ามาฝั่งไทยนะ ล้ำเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็เข้ามาวางทุ่นระเบิดชัดเจนเป็นหน่วย BHQ รอบกัดนะครับสถานการณ์ดังกล่าวยืนยันได้ว่าฝ่ายกัมพูชายังคงลักลอบใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่อธิปไตยของไทยซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและสนธิสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นทางทหารของไทยจะยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติและความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปช่วยกันแชร์ต่อช่วยกันบอกต่อให้กับกองทัพภาคที่2ด้วยนะครับว่าเขมรนั้นเล่นสกปรกไม่จบนะครับเพราะนั้นจะประชุม RBC กู้ระเบิดหาหอกอะไรนะครับมันก็ไม่ทำอยู่ดีแถมมันยังวางเพิ่มอีกต่างหากครับ เลยนะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละ139น้ำหนัก130 กรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน ขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ ชุดละ139สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ย นะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ139 บาทน้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ นี่ฮะ ชุดละ139อันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน อยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่นอันนี้99 บาท100 กรัมนะ